เมื่อนึกถึงเรื่องนั้นขึ้นมาได้ถึงเวลาสี่ทุ่มทุกวันก็จุดธูปจุดเทียนนมัสการพระรัตนตรัย ต่อแต่นั้นไปก็ตั้งตั้งใจปลงวิปัสสนาญาณ วิธีปลงวิปัสสนาญาณไม่มีอะไร ไม่ได้เอาอะไรที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์เข้ามาใช้ ใช้ของที่เคยใช้และก็ใช้ได้ผลมาแล้ว คำว่าได้ผลมาแล้วก็หมายความว่าพระนิพพานที่ไม่เคยคิดว่าจะย่างกายเข้าไปถึง แต่ก็เข้าไปถึงมาแล้วโดยใช้เวลาฝึกจิตเพียงสามวัน แค่สามวันเท่านั้นนะไม่เต็มซะด้วย เมื่อสองวันกว่าๆนี้ เวลาไม่ครบนับชั่วโมงไม่ครบ โดยมีอารมณ์จิตคิดว่านี่เราจะตาย ญาติไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่น้องใดๆไม่มีเพื่อนฝูงของเราไม่มี ทรัพย์สินของเราไม่มีแม้แต่ร่างกายอันนี้ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา มันจะพังสลายตัวไปแล้ว ร่างกายอันใดก็ดีทรัพย์สินอันใดก็ดีพวกพ้องอันใดก็ดีที่ประกอบด้วยพาล คำว่าพาลในที่นี้หมายความว่าโง่ พาละพอพาสระอาลอลิง ตัวนี้นั่นแปลว่าอ่อนหรือก็แปลว่าโง่ ถ้าอันธพาลแล้วก็เรียกว่าโง่มากโง่มืดทั้งบอดทั้งโง่ ดังนี้เรียกว่าพาลแปลว่าโง่ ที่กล่าวว่าคนทุกคนเป็นพาลแต่ความจริงไม่ใช่ด่าเขาไม่ใช่ว่าเขา ไอ้คำว่าพาลในที่นี้มันหมายถึงว่าจิตของอาตมาเองเป็นพาล จิตมันเลวไปหลงคนไปคิดว่าคนนั้นเป็นพ่อคนนี้เป็นแม่คนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้อง คนนี้เป็นเพื่อนรักของเราเราจะต้องอยู่กับเขาเราจะรักเขาได้ตลอดเวลาเขาจะรักเราตลอดเวลา เราจะไม่ตายจากเขาเขาจะไม่ตายจากเรา และก็ทรัพย์สินต่างๆก็ดีจะต้องเป็นของเราอยู่ตลอดเวลาไม่สูญไปไม่สิ้นไป ความคิดอย่างนี้เป็นความคิดของความโง่ของอาตมา แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเห็นว่าโง่หรือจะเห็นว่าฉลาดก็เป็นเรื่องของท่าน แต่อาตมาเห็นว่าโง่ที่โง่ก็เพราะว่าบรรดาทรัพย์สินก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดี ต้องอยู่ในสภาพอนัตตาเหมือนกันหมด มันมีสภาพสลายตัว เวลานั้นคิดอย่างเดียวว่าอัตภาพร่างกายมันกำลังจะสลายตัว ทรัพย์สินต่างๆย่อมมีประโยชน์เมื่ออัตภาพทรงอยู่เท่านั้น แต่บรรดาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงอะไรก็ตาม จะมีประโยชน์แต่เฉพาะเวลาที่อัตภาพทรงอยู่เท่านั้น เมื่ออัตภาพร่างกายสลายตัวแล้วมีอะไรบ้างที่เราจะแบกไปได้ เรารักพ่อรักแม่แล้วแบกพ่อแบกแม่ของเราไปได้ไหม เรารักพี่รักน้องรักสามีรักภรรยารักบุตรรักหลานรักเพื่อน รักทรัพย์รักสินรักร่างกายของเรา แล้วมีอะไรบ้างบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดดูที่คนตายนำเอาไปได้ ถ้าท่านไม่เคยตายแล้วยังไม่คิดว่าท่านจะตาย ก็จงไปดูคนอื่นที่เขาตายก่อน ว่าเวลาเขาตายจริงๆเขานำอะไรไปได้บ้าง มีไหม ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าสวยนะมันสวยจริงไหม สิ่งที่เราคิดว่าดีมันดีจริงไหมสิ่งที่เป็นวัตถุและสิ่งที่เป็นชีวิต เป็นเป็นของที่มีชีวิตอย่างคนและสัตว์ก็ดีวัตถุของใช้ก็ตาม บ้านเรือนที่อยู่เป็นที่อาศัยก็ตามที่เราว่าสวยเราว่าดีมันทรงสภาพหรือเปล่า มีความเสื่อมมีความทรุดโทรมมีการอันตรธานในระหว่างหรือเปล่า ใคร่ครวญลงไปให้ดีดูคนอื่นเขาตาย มองตัวไม่เห็นแล้วก็มองคนอื่นก่อน เมื่อมองคนอื่นแล้วก็มามองดูตัว ว่าตัวเรานี่จะมีสภาพเหมือนเขาหรือว่าวิเศษกว่าเขา เขากินข้าวเรากินอะไร เขาเดินได้เราเหาะหรือยังไง เรียกว่าเขาหิวเราหิวเป็นไหม เขาหนาวเขาร้อนเขาป่วยไข้ไม่สบายอาการอย่างนี้ปรากฏแก่เราหรือเปล่า เขาเป็นเด็กมาแล้วถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวถึงความเป็นคนแก่บางคนไม่ทันแก่ก็ตาย เราเคยเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างเขาหรือเปล่า ถ้าเรามีอาการต่างๆในตอนต้นเหมือนเขาในตอนท้ายมันก็เหมือนกัน มันก็ต้องตายเหมือนกัน นี่ขณะนั้นไม่ได้คิดอะไรคิดเท่านี้ คิดว่าเมื่อเราจะตายแล้วอะไรเราที่มันเป็นของเรา คนอื่นเขาตายใครนำอะไรไปได้บ้าง ในเมื่อเขานำไปไม่ได้แล้วเราเองจะนำอะไรไปได้บ้าง เขานำไปไม่ได้เราก็เป็นผู้นำไปไม่ได้เหมือนกัน ในอารมณ์จิตคิดอย่างนี้คิดว่าไม่มีอะไรทั้งหมดพูดกันอย่างง่ายๆคิดเวลาไหนท่านอาจจะถามคิดทุกเวลา ทุกเวลาที่ลืมตาขึ้นมาเนี่ย แม้ว่าจะทำอะไรขึ้นมาก็ตามก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นเจ้าของมันตลอดกาล จะมีอะไรก็ตามก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะเป็นเจ้าของมันตลอดกาล คนที่อยู่ร่วมกันก็ไม่เคยคิดว่าจะอยู่ร่วมกันตลอดกาล คนที่เคยรักกันชอบพอกันคบหาค้าสมาคมกันก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเราจะคบกับเขาได้ตลอดกาลตลอดสมัย นี่คนที่พูดอะไรให้ฟังก็เหมือนกันก็เคยคิดเหมือนกันว่าคนพวกนี้อาจจะกลับคำพูดเสียเมื่อไรก็ได้ เพราะโลกเป็นอนิจจัง หาความเที่ยงไม่ได้ เมื่อความเที่ยงมันไม่มีแล้วถ้าเราไปยึดถือก็ปรากฏเป็นความทุกข์ ในที่สุดสภาพการต่างๆที่เราตั้งความปรารถนาไว้มันก็ไม่สมหวังมันมีการสลายตัวเป็นอนัตตา เลยคิดว่าเราไม่เอาอะไรเลยดีกว่าแม้แต่ร่างกายของเราเราก็ไม่ต้องการ นี่เป็นความคิดตลอดเวลาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ นี่คิดอยู่อย่างนี้ก็พอดีเมื่อใคร่ครวญจิตสบาย เห็นสภาพของจิตสะอาดมองดูในไปในจิตคือสภาพของวิญญาณที่พระชอบเทกันเราเรียกกันว่าจิตดีกว่า มันถูกดีถ้าเรียกว่าวิญญาณมันจะไปชนกับวิญญาณที่มากับขันธ์ห้าเขาจะเป็นเรื่องเถียงกัน แยกเสื้อออกให้ชัดมันจะได้ดีเข้าใจง่ายๆเห็นจิตมีสภาพผ่องใส ไม่มีสีอะไรปรากฏ เป็นสีประกายพรึกทั้งดวงเกิดความสุข อย่างนี้ก็เรียกว่าจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน หรือจะว่ากันโดยญาณก็เรียกว่าเจโตปริยัติญาณ ใช้อารมณ์สมถะเข้าช่วย เมื่อเห็นจิตผ่องใสแล้วก็ระงับจิต ระงับจิตจากความคิดก็ตั้งจิตเข้าสู่ภาวนาในด้านสมถะภาวนา พอใช้สมถะภาวนาจับถึงฌานถึงที่สุดถึงอารมณ์ของฌานสี่ในรูปฌาน แล้วก็การนำเอากระภาพกสิณขึ้นมาเป็นนิมิต เพื่อภาพกสิณเข้าสู่อรูปฌาน เป็นอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ และกิญจัญญายตนะ คืออรูปฌานมีสี่คืออากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ทำให้คล่องประเดี๋ยวมันก็ได้เข้าฌานเป็นของไม่ยาก เมื่อเข้าถึงอรูปฌานแล้วก็ถอยหลังมาหารูปฌานตั้งจิตอยู่ในอุปจารสมาธิ เป็นภาวะจิตที่สามารถจะเห็นอะไรได้ ในทันทีทันใดนั้นก็ได้เห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับอยู่ข้างขวา มีพระพุทธบัญชาว่าสัมปเกสีเธอจงนอน นอนฟังตถาคตพูด แล้วเธอจงคิดตามตถาคต ในตอนต้นที่พระองค์มาทรงสอนอริยสัจต้น คือทุกขสัจ ให้พิจารณาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ อันนี้เห็นจะไม่ต้องอธิบายมาก ก็เป็นของที่บรรดาแต่พุทธบริษัทฟังมาแล้วเยอะ ท่านพูดวนไปเวียนมาให้คิดช้าๆคิดตามแบบช้าๆสอนอยู่อย่างนี้ประมาณหนึ่งเดือน ทุกคืนนะ เรียกว่าสี่ทุ่มท่านก็มา เวลาเห็นภาพเห็นภาพพระองค์สว่างไสวเต็มห้อง ไฟในห้องดับหมดแต่ก็ในห้องสว่างมากกระแสโคมไฟฟ้าที่ใช้ และพระวรกายของพระองค์ก็สดใสสวยสดงดงามบอกไม่ถูก ความเห็นความสวยงามที่เคยเห็นมาแล้วเพียงใดวันนี้ก็เห็นเหมือนกันอย่างนั้น แล้วองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาก็มีพระพุทธฎีกาตรัสเตือนว่าสัมภเกสี คนที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้นั้นต้องเห็นโลกเป็นทุกข์ หมายความว่าไม่ว่ากรณีใดๆทั้งหมดสิ่งที่มีในโลก จะเป็นสิ่งที่มีชีวิตก็ดีวัตถุก็ดีหรือแม้อารมณ์ก็ตาม สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นพื้นฐานของความทุกข์ทั้งนั้น ไม่มีสภาวะใดๆแน่นอนไม่มีสภาวะใดๆตกอยู่ในความมั่นคง นี่หมายความว่าเธอจงเห็นว่าสิ่งที่มีชีวิตก็ดี หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ดี หรืออารมณ์ต่างๆของของชาวโลกก็ตามเป็นเหตุแห่งความทุกข์ เป็นผู้นำมาซึ่งความทุกข์ทำความเร่าร้อนให้ปรากฏ นี่หมายความว่ารูปกายทั้งหลายนั้นสิ่งที่มีชีวิต เกิดมาด้วยความทุกข์อาศัยความทุกข์เป็นปัจจัย คือการที่จะทรงตัวอยู่ได้เนี่ยทรงตัวอยู่ได้เพราะอาศัยความทุกข์เป็นเหตุ เพราะว่าการกิจการงานทั้งต่างในโลกที่จะสำเร็จผลเป็นเงินเป็นทองเป็นของใช้ขึ้นมาเพราะอาศัยความทุกข์เป็นปัจจัยทั้งนั้น ถ้าไม่มีความทุกข์เป็นเครื่องประกอบไม่มีความทุกข์เป็นประทัดฐานสิ่งเหล่านั้นเขาจะหามาไม่ได้ นี่นะบรรดาท่านพุทธบริษัทองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนี้ ถ้าจะพูดไปให้มากมันก็ท่าจะไม่ดี เพราะเวลาของเจ้าหน้าที่จะเลยไปอีกแล้ว ขอย้ำอีกนิดตามที่เวลามี ว่าบรรดาคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น สอนในทุกขสัตว์ว่าอะไรบ้าง วันนี้ขอย้ำลงไปที่ว่าก่อนที่จะหมดเวลา ขอย้ำลงไปว่าท่านเห็นหรือยัง ว่าคนและสัตว์ในโลกที่เกิดมาแล้วนี้ตายทั้งหมด ลองพิจารณาดูที่ว่ามีใครบ้างที่จะเหลืออยู่ และมีใครบ้างที่จะไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายมีใครบ้าง และมีวัตถุอะไรบ้างที่จะไม่มีการเก่าไม่มีการสลายตัวมีไหม เมื่อเห็นว่าสิ่งเหล่าอื่นภายนอกมีก็จงคิดถึงตัวท่าน ว่าตัวท่านเองนี้ตั้งแต่เกิดมาแล้วมีสภาพเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เคยเป็นเด็กไหมเคยเป็นหนุ่มเป็นสาวไหม เคยมีความสุขมีความทุกข์ไหม ความสุขจริงๆที่เกิดมาแล้วได้กี่นาทีต่อหนึ่งวัน หมายความว่าวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมง ในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงท่านมีอะไรเป็นความสุขกี่นาที แม้พูดอย่างนี้แล้วคนที่กำลังเมามันอยู่อาจจะมองไม่เห็น ว่าอะไรมันเป็นความสุขอะไรมันเป็นความทุกข์ ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาบรรดาท่านพุทธบริษัทไปก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี